เช้าวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ วัดมหาวนาราม อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี นายชลธียังตรง ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี พร้อมด้วยข้าราชการ ศาล ทหาร ตำรวจ และประชาชน ทำบุญตักบาตรพระสงฆ์สามเณร และร่วมประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์ และเจริญจิตภาวนา โดยมีพระเทพวราจารย์ เจ้าคณะจังหวัดอุบลราชธานี นำคณะสงฆ์ผู้เข้าร่วมพิธี เพื่อน้อมถวายพระพรชัยมงคลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวชรราชธิดา และอัญเชิญพระบารมีพระเจ้าใหญ่อินแปลง พระศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองจังหวัดอุบลราชธานี ให้ทรงหายจากพระอาการประชวร ให้มีพลานามัยแข็งแรง เป็นมิ่งขวัญแห่งพสกนิกรชาวไทยตลอดไป ทั้งนี้มหาเถรสมาคมให้คณะสงฆ์ทุกวัดเจริญพระพุทธมนต์ เจริญจิตภาวนาถวายพระพรชัยมงคล แด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวชรราชธิดา ตามพระบัญชาสมเด็จพระสังฆราช เป็นพิเศษต่อจากการสวดมนต์ทำวัดเช้า และทำวัดเย็นเป็นประจำทุกวัน ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป จังหวัดอุบลราชธานีขอเชิญชวนประชาชน ชาวจังหวัดอุบลราชธานี ร่วมพิธีได้ทุกวัน และทุกวัดใกล้บ้าน สวดมนต์ทำวัดเช้าและทำวัดเย็นเป็นประจำทุกวัน
ยา อริยสัจจังปะหินันติเม ภิกขเวโลโกอุทปาทิตังโขปฏิตังมันตาเอตัมมาริโหตุยังวิราคังอมตังปณิตังปุราณวังนัตติสัมภวังวิรัตตังสันตังปตังอภิสมัยยสา